สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เนาะครับในเขตอำเภอโพนทรายในเขตอำเภอสุวรรณภูมิครับ ว่าพี่น้องมาเมืองนะครับ ร้านอาหารทะเลสดๆนะครับของเจ๊หน่อยอาหารทะเลสดนะครับ หมึกกุ้งปูหอยหอยแครงกับหอยนางรมเนาะ กุ้งแม่น้ำ ตัวเป็นๆนะพี่น้องปีกทรงนะครับโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองพี่น้อง นะครับตั้งอยู่ใจพี่น้องครับนะครับ พี่น้องมาจากอำเภอโพนทรายนะครับมาจากอำเภอโพนทรายมาจากราชสีสไลนี่นะครับ ถนนที่ไปอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับก่อนจะถึงบ้านพลดวนเนาะครับก่อนจะถึงบ้านพลดวนตรงแต่ว่าในจุดนี้ก็เอิ้นว่าบ้านพลดวนพี่น้องนะครับเอิ้นบ้านพลดวนคือเก่าครับพอขยายออกมานะครับ เพิ่นมาเปิดร้านในบ่โดนครับพี่น้องขายดีดีพี่น้อง
มีผู้ไล่คือว่าถ่ายยาก
นะครับโทรมาก็ได้นะครับ โทรมาครับศูนย์ เก้า สองครับแปด สาม เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองพี่น้องโทรมาก่อนก็ได้ สั่งไว้เลยครับพี่น้องสิเอาหยัง ต้องการเนาะกับภาพมึงกับผมนี่ นี่นะครับกุ้งนะครับ มีแต่ตัวซ้ำเขียนนี่ครับกุ้งนี่ครับ กุ้งมีหลายราคานะครับ ย้ำนะครับราคานี่นะครับ บ่เกินตลาดในสุวรรณหรือว่าในอื่นๆพี่น้องเพราะว่าราคานี่ครับเป็นราคามาตรฐานพี่น้อง บ่ขายแพงบ่เอาแพงเอากำไรน้อยๆนะครับบ่เอากำไรหลาย นะครับเพิ่นว่า ขายถือๆของดีขายถือให้พี่น้องนะครับเอาเอากำไรโลละบาทสองบาทพี่น้องพออยู่ได้ เนาะครับบ่หลาย บ่อยากได้หลายจนเกินควร นะครับพี่น้อง มาเนาะครับ นี่นะครับร้านเพิ่นตั้งอยู่นะครับ ฝั่งทิศใต้ของถนน เห็นจะไปบ้านสะแบงตาเห็นจะไปราชีสไล นะครับเพิ่นว่าขายดีดีเพิ่นนะ ขายดีแห้งเอาเพิ่นว่านะครับขายดีจนว่า จนว่าเนี่ยของพี่น้องบอกซื้อครับมาส่งมาทางกับตาสั่งมาตรฐานกับผมนี่นะครับผมเคยมาซื้อแล้วนี่นะครับ ผมซื้อแล้วผมไปสั่งเฮียนผมมึงครับ ทอกันเป๊ะเลย นี่ครับพี่น้องมึงกุ้งครับผมโอ้นี่ครับนี่เลย นี่นะครับ มีหลายสายพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับกุ้งสดๆนะครับ กุ้งสดๆปูครับพี่น้องปูปูปูนี่ครับปูปูนี่นี่ครับปูครับปูนี่ครับปูนี่นะครับ นี่ครับปูเดี๋ยวครับผมนี่นะครับ มีปูมีกุ้งมีอย่างนี้ครับผมนี่ เอ่อมีปูมีกุ้งมีปลาป่ะครับ อ่า ครับ นี่ครับบรรยากาศเพิ่นเนาะพี่น้องอ่ะ หรือว่านะครับบางคนก็ว่าอยู่ไสพี่น้องเนาะครับอ่าอยู่บ้านสนิทเศร้า นะครับต้องการอยากได้เครื่องเสียงพี่น้อง เครื่องเสียงได้เวทีนะครับสังกะสีผ่าล้อมผ่าอ้อมพี่น้องมาหาเพิ่นนะครับมีกวนคูแนว เวทีมวยก็มีพี่น้อง เวทีหน่อยเวทีใหญ่นะครับ โทรมาหาเพิ่นเลยนะครับเพิ่นมีอยู่สองสามจุดนะครับมักหน่อยมักใหญ่มักขนาดกลางนะครับมักขนาดซ้ำเตียงก็ได้พี่น้อง ไฟแสงสีมีหมดนะครับ บริการพี่บริการน้องในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ่ไปแต่ภาคใต้พะนะเพิ่นว่ามันไกลแห้ง <laughs> นะครับในเขตร้อยเอ็ดไปหมดพี่น้อง นะครับบริการ เอากูอันกูย่างสุอันสุแนว พี่น้องฝากนะครับ เจน้อยอาหารหรือว่านะครับเจเวศพี่น้องเอ่อเอิ้นไว้นะครับเจเวศบ้านพนดวน บ้านพนดวนบ้านโนนเจริญนี่แหละพี่น้องอยู่น้ำกันเนาะ ครับ ป้ายเพิ่นนะครับเจหน่อยอาหารทะเลสดพี่น้องนี่ครับ แต่ผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้เพจไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะครับพี่น้องฝากนะฝากมา ลังเทียพี่น้องเอ้ยผมซื้อสามโลลังเทีย นะครับเอาเติมเติมเติมจนเศร้าบอกเติมพี่น้อง ผมอยากเพิ่นขาดทุนหลาย ผมว่าจะติดเติมหลายหลายแหละพะนะ เติมสองตัวสามตัวก็พอเพิ่นเติมเอาเติมเอาพี่น้องมันขายของดีนะครับอาหารสะอาดสดสะอาดพี่น้อง มองจอดรถก็หลายเดี๋ยวเห็นก็ง่ายนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นขายมือหนึ่งครับเหมือนหลายกิโลขายดี นะครับเพราะฉะนั้นต้องการพี่น้องต้องการหอยต้องการปูต้องการกุ้งพี่น้องโทรมาก่อนเลยครับผมนี่ครับศูนย์เก้าสองครับแปดสามเก้าศูนย์สามเจ็ดสองพี่น้องโทรมาก่อนเลยครับผมนี่ มีงานมีการครับไปส่งถึงทีพร้อมครับถ้าว่านะครับเกินห้ากิโลขึ้นไปนะครับหมายถึงว่าพี่น้องสร้างห้ากิโลบ่ครับ ไปส่งเลยครับในพ้นทรายนี่นะครับโทรมาเลย ไอ้เพื่อว่าสามโลกลับไปพนันครับพี่น้องในเขตที่สว่างสามโลกลับไปนะครับว่าไปหยังครับมาไปส่งได้พี่น้อง เป็นบริการลูกค้าเต็มที่เนาะ เห็ดกุแนวนะที่พี่น้องถือใจนะพี่น้องพี่น้องถือใจนะครับคนขายอยู่ได้นะครับ คนขายอยู่ได้พี่น้องก็ถือใจอาหารก็ดีพี่น้องเพราะว่าหมดตอนนี้แหละครับผม ย้ำนะครับต้องการนะครับเครื่องเสียงเวทีสังกะสีผ่ารอบนะครับไฟแสงสีประดับ นะครับชุดหน่อยชุดใหญ่นะครับมีมัดกุอันกุแนวนี่พี่น้อง พี่น้องสิมาถือของมานั่ง นี่ครับกระต๊อบน้อยพี่น้องโอ้ยนี่ครับผมเมื่อไรครับกระต๊อบน้อยนั่งคุยกันก่อนจากนครครับพี่น้อง ปรึกษากันแล้วก็น้องเสียวจากโลแท้พะนะ นะครับผู้ลังคนเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิมาเอาสามโลมาเห็นกุ้งแล้วครับ เข้าหาโลเนาะพะนะ แต่มันโตงามพะนะพี่น้อง ผมก็คือกันครับผมไปซื้อของเนาะ ไปไม่ไม่ว่าจะไปซื้อปลาทูจากกิโลหนึ่งพี่น้องเมื่อก่อนไปในตลาดสุวรรณภูมิเนาะว่าจะไปซื้อจากงบประมาณห้าร้อย ไปเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยไข่กะงามหน่วยบักยางไงกุ้งกะโตงาม รวมแล้วผมซื้อเพิ่นพันเอ็ดเกือบพันสองพี่น้องเพราะว่าของถือใจราคากับบ่แพง นะครับ เฮาก็บ่ได้ซื้อคู่มือดอกพี่น้องอ่ะโดนๆกินเทื่อนึงเนาะไม่ซื้อคู่มือนะครับเฮาก็จะนะครับเพิ่นว่ากินอาหารทะเลแก้โรคคอพอกเพิ่นว่า นะครับนี่นะครับหม่องนั่งหม่องเซาหม่องอยู่ครับ นี่ครับ บริการเพิ่นเนาะพี่น้องมีส่วนน้อยส่วนใหญ่นะครับแสงสีเวทีครับไฟแสงสีนะครับเพิ่นรับทุกงานพี่น้อง งานหน่อยงานใหญ่งานขึ้นบ้านเก่าเผาแม่ยายต่างๆพี่น้องอ่าเพิ่นว่าลงบ้านเก่าบ้านใหม่เนาะ รับเบิดกูแนวพี่น้องพวกกับเมียป๋ากันให้เมียเปิดเพิ่นก็ไปเด้อครับผม ไปกวนกูแนวนะครับว่าจะถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดกฎหมู่เนาะครับเอ้าพี่น้องฝากซ้ำนี่แหละครับผม นะครับสนใจนะครับผมเจ๊น้อยอาหารทะเลสดนะครับกุ้ง นะครับหมึกหอยแครงนะครับหอยนางรมพี่น้องกุ้งแม่น้ำตัวสดๆพี่น้องปีกและทรงนี่ครับปีกก็คือปีกพี่น้อง ปีกและทรงหมายเข้ามาแล้วครับขายปีกขายทรงเนาะครับอ่า ฝาก นะครับกดติดตามคลิปผมด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดน้ำในขอบคุณ เอฟ ซี ในบ้านพนดวนขอบคุณ เอฟ ซี กูบอกกูมอนกับทั่วประเทศไทยพี่น้องอุ้ยขอบคุณหลายๆครับดีใจหลาย นะครับช่อง TikTok ก็แห่งมึงหลายหลายพี่น้องบอกสิครับผมตอบคอมเมนต์นำบ่ทัน <laughs> ขอบคุณแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับผม